ก่อรถไฟขบวนนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตความทันสมัยและความก้าวหน้าของประเทศที่กำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง ทันทีที่ภาพแรกของรถด่วนความเร็วสูงปรากฏออกมา สิ่งที่ดึงดูดสายตามากที่สุดคือดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยตัวรถถูกออกแบบให้มีรูปทรงเพรียวลม ลดแรงต้านอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ หัวขบวนมีลักษณะลาดต่ำคล้ายกระสุนสะท้อนแนวคิดอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยให้รถไฟสามารถทำความเร็วได้อย่างราบรื่นและประหยัดพลังงาน ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มความปลอดภัยและลดการสั่นสะเทือนขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง เส้นทางของรถด่วนความเร็วสูงปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญโดยออกแบบให้เชื่อมต่อเมืองหลัก เมืองเศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศเข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพ การเดินทางที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงจะถูกย่นระยะเวลาเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจน้อยกว่านั้น ทำให้การเดินทางระหว่างภูมิภาคสะดวก รวดเร็วและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปต่างก็ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้โดยตรง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในขบวนรถสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่เงียบสงบและหรูหรา ห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งกว้างนุ่มและสามารถปรับเอนได้ตามความต้องการ พื้นที่วางขากว้างขวางให้ความรู้สึกสบายแม้ในการเดินทางระยะไกล หน้าต่างบานใหญ่พิเศษช่วยให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างเต็มตา เพิ่มประสบการณ์การเดินทางให้ผ่อนคลายและน่าประทับใจ เทคโนโลยีภายในรถด่วนความเร็วสูงปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าทันสมัยที่สุดในระดับสากล ระบบควบคุมอัจฉริยะช่วยตรวจสอบความเร็ว สภาพรางและสภาพอากาศแบบเรียลไทม์เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดตลอดการเดินทาง ระบบกันสะเทือนขั้นสูงช่วยลดแรงสั่นสะเทือน แม้รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วสูงผู้โดยสารก็ยังรู้สึกนิ่งและสบายอย่างน่าทึ่ง อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบบริการดิจิทัลภายในขบวน ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำงานดูหนังฟังเพลงหรือสื่อสารได้ตลอดเส้นทางหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะให้ข้อมูลการเดินทาง ความเร็วตำแหน่งปัจจุบันและเวลาถึงจุดหมายอย่างแม่นยำทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัยรถด่วนความเร็วสูง สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบตามมาตรฐานสากลขั้นสูงสุด โครงสร้างตัวรถสามารถรองรับแรงกระแทกได้ดี ระบบเบรกอัจฉริยะสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับอัตโนมัติที่ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกคน โครงการรถด่วนความเร็วสูงนี้ยังมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ การเชื่อมต่อเมืองต่างๆอย่างรวดเร็วช่วยกระตุ้นการลงทุน การท่องเที่ยวและการขยายตัวของธุรกิจในหลายพื้นที่ เมืองรองที่เคยเข้าถึงยากจะกลายเป็นจุดหมายใหม่ที่เดินทางได้สะดวก ส่งผลให้เกิดการกระจายรายได้และโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงมากขึ้น ในมุมมองด้านสิ่งแวดล้อมรถด่วนความเร็วสูง สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาโดยคำนึงถึงความยั่งยืนเป็นหลัก ระบบพลังงานถูกออกแบบให้ใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในระยะยาว ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสร้างระบบขนส่งที่เป็นมิตรต่อโลก เสียงตอบรับจากประชาชนหลังการเปิดตัวเป็นไปในทิศทางบวกอย่างมาก หลายคนมองว่าโครงการนี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนไทยไปอย่างสิ้นเชิง การเดินทางที่รวดเร็วและสะดวกจะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต ลดความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล และเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับทั้งการทำงานและการท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติรถด่วนความเร็วสูงปี สองพันยี่สิบหก จะกลายเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าประทับใจ การเดินทางข้ามภูมิภาคของประเทศไทยจะง่ายและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยวสามารถวางแผนทริปได้หลากหลายภายในเวลาจำกัด ส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีระบบคมนาคมทันสมัยระดับโลก เมื่อมองไปยังอนาคตรถด่วนความเร็วสูงสายนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาระบบรางในระยะยาว การต่อยอดเส้นทางใหม่ๆและการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านอาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการเดินทางของภูมิภาคอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของรถด่วนความเร็วสูงประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั้งในด้านเส้นทางดีไซน์เทคโนโลยีและผลกระทบเชิงบวกต่อประเทศโครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่คือการพาประเทศไทยก้าวสู่อนาคตที่รวดเร็ว ทันสมัยและยั่งยืนอย่างแท้จริง และนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญขององค์การคมนาคมไทยที่โลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด